XEV YOYO mini EV ไฟฟ้าสุด hype โผล่วิ่งในไทย ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้า mini EV อีกหนึ่งรุ่น จากค่าย XEV นั่นก็คือ XEV YOYO ซึ่งรุ่นนี้นะครับ เปิดตัวในงาน IAA Mobility ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา โดยทาง XEV นะครับ มีสถานบริการจำหน่ายมากกว่า 120 แห่งในอิตาลี เยอรมนี ฝรั่งเศส และสเปน รวมถึงในยุโรปกว่า 300 แห่ง ส่วนในประเทศไทยนะครับ ก็มีโชว์รูมแล้วเช่นกันที่ย่านเจริญกรุง และสำหรับความน่าสนใจของ XEV YOYO รถยนต์ไฟฟ้า mini EV รุ่นนี้จะเป็นยังไงบ้างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ในด้านของงานดีไซน์นะครับ จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า mini EV ขนาดเล็ก 2 ที่นั่ง ที่มีการออกแบบที่ล้ำสมัย ซึ่งช่องจอดรถทั่วไป 1 ช่องนะครับ สามารถจอดเจ้าตัว XEV YOYO นี้ได้ถึง 2 คัน รวมถึงมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 2 โหมด และด้วยความกระทัดรัดของเจ้าตัว XEV YOYO นะครับทำให้องศาในการเลี้ยวอยู่ที่ 4.5 เมตรเท่านั้น รวมถึงไฮไลท์สำคัญหรือว่าไฮไลท์หลักของตัว XEV YOYO เลยนะครับ นั่นก็คือความเป็น fashion car ที่มีถึง 9 รูปแบบให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นสีของตัวถังรวมถึง accessory ในส่วนของประตู ซึ่งงานดีไซน์ส่วนต่างๆของ XEV YOYO รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ Minimal Modern Style แม้แต่ลายสปอยเลอร์นะครับ ก็ยังมี texture ที่เป็นร่องหกเหลี่ยมจำนวนมาก เพื่อความสวยงามและทำให้น้ำหนักเบาลง ในส่วนของประตูนะครับก็จะเป็นกระจกแบบไร้ขอบ และในส่วนของกระจกบานหน้านะครับก็กินพื้นที่ไปถึง 60%โดยวัสดุที่ใช้นะครับจะเป็นวัสดุกัน UV ถึง 98.6%ชุดไฟหน้าแบบ Modeling Future City LED Light พร้อมไฟ DRL แบบ Bead Matrix รวมถึงชุดไฟท้ายนะครับก็ยังเป็นแบบ LED Bead Matrix แยกซ้ายขวา และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Accessory ที่ด้านข้างของประตูนะครับ สามารถดีไซน์และออกแบบใหม่ได้โดยใช้เครื่อง 3D Printing ซึ่งเราสามารถ custom แล้วเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ซึ่งหากเราไม่ต้องการ custom เองนะครับ เขาก็จะมีรูปแบบให้เลือกเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ mini EV นะครับที่มีความแฟชั่นจ๋ามากสำหรับมิติตัวถังนะครับก็จะมีขนาดความยาว 2,530 มิลลิเมตร กว้าง 1,500 มิลลิเมตร สูง 1,570 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 1,680 มิลลิเมตร สำหรับดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบห้องโดยสารที่เน้นความคล่องตัว แต่ยังมีความเป็นแฟชั่น ตัวเบาะที่นั่งนะครับ มีการออกแบบโดยคำนึงถึงหลักสรีรศาสตร์ พร้อมรูระบายอากาศ เพื่อการเดินทางที่ผ่อนคลายพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน 2 ก้าน ทรงหกเหลี่ยม รวมถึงออกแบบดีไซน์ในส่วนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซล แผงประตูด้านในนะครับ ก็จะให้มีกิมมิคเป็นลายหกเหลี่ยม เพื่อให้สัมพันธ์กับดีไซน์ทั้งตัวรถ รวมถึง XEV YOYO รุ่นนี้นะครับ ยังใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และถึง mini EV รุ่นนี้นะครับ จะมีขนาดเล็ก แต่ก็ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่บ้าง ซึ่งด้านหลังนะครับจะสามารถเก็บสัมภาระได้ถึง 355 ลิตร รวมถึงติดตั้งหน้าจอกลางนะครับ ไว้ที่ขนาด 10.25 นิ้ว ซึ่งจะเป็นจอแบบ 2K Smart Control Screen รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึง Bluetooth Music และ Bluetooth Call โดยจะ support กับแอปพลิเคชัน XEV ในสมาร์ทโฟน ในด้านขุมพลังและสมรรถนะนะครับ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ที่ให้พละกำลัง 15 กิโลวัตต์ หรือ 20 แรงม้า สามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ไกลถึง 150 กิโลเมตร ซึ่งแบตเตอรี่ของ XEV YOYO รุ่นนี้นะครับ จะสามารถสลับได้ โดยใช้เวลาเพียง 3 นาทีเท่านั้น ซึ่งการวิ่ง 150 กิโลเมตร แล้วสลับแบต 3 นาทีก็ถือว่าไม่เลวนะครับ รวมถึงใครที่ไม่สะดวกที่จะสลับแบตเตอรี่ก็สามารถชาร์จไฟได้ ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ ก็มีมาให้ไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS EBD HAC TPA ระบบควบคุมพวงมาลัย EPS รวมถึงระบบ Recover พลังงาน ในส่วนของราคา XEV YOYO รุ่นนี้นะครับ รุ่นนำเข้าพวงมาลัยซ้ายจะอยู่ที่ราคา 535,500 บาท ซึ่งมีสื่อบอกว่าจะมีรุ่นที่ผลิตในประเทศไทยด้วยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าค่ายไหนรับผลิต และสำหรับราคานี้นะครับ หลายๆ คนอาจจะมองว่าแพงไปนิด แต่สำหรับหลายคนนะครับที่ต้องการความเป็นแฟชั่นจ๋าๆ ก็คิดว่า XEV YOYO รุ่นนี้นะครับ น่าจะถูกใจหลายๆ คนไม่น้อยเลยทีเดียว หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้